Part นี้ค่ะจะเป็น part ที่อาจจะอ่านเยอะนิดนึงนะคะใน part ของคำศัพท์นะคะจะเป็นการหาความหมายของประโยคค่ะโดยการที่เขาจะมีโจทย์ให้มามีประโยคให้มาแล้วให้เรามาเลือกค่ะว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ตรงเนี้ยข้อไหนนะคะมีความหมายตรงกับโจทย์ที่เขาให้มามากที่สุดนะคะซึ่งบางทีอาจจะมีบางข้อที่ตรงอาจจะตรงแค่ 80% นะคะอาจจะใช้แทนกันได้หรืออีกข้อนึงตรง 100% ให้เราเลือกข้อที่ตรงที่สุดนะคะมาเราลองมาดูกันที่ข้อแรกเนาะถ้าใครอยากทำแล้วค่อยฟังเซนเซเฉลยทีหลังสามารถหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมากดฟังเฉลยนะคะข้อแรกค่ะこれは両親の写真ですนะคะこれは両親の写真ですโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าของสิ่งเนี้ยนะคะถ้ามีวะค่ะนะคะให้ดูในเรื่องคำศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าวะก่อนนะคะสิ่งนี้นะคะเป็นค่ะเป็นรูปภาพโนะค่ะของนะคะเลียวชินเลียวชินนะคะจะมีความหมายว่าพ่อแม่เนาะซึ่งวิธีการทำ part นี้บางทีเราต้องดูโจทย์ค่ะแล้วมาดูคำตอบถ้าอยากให้ประหยัดเวลาค่ะส่วนใหญ่แล้วคำตอบที่มันจะต่างกันมันก็จะเป็นในเรื่องของศัพท์คำศัพท์บางคำในประโยคนะคะแต่ที่เหลือค่ะถ้าลองสังเกตดีๆนอกกรอบสีแดงที่เซนเซไม่ได้วงไว้ตรงนั้นค่ะทุกข้อเหมือนกันหมดเลยนะคะว่าของสิ่งนี้เป็นรูปภาพของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะดังนั้นถ้าเราอยากประหยัดเวลาค่ะเราดูแค่ในกรอบตรงนี้ก็ได้นะคะใน part คำศัพท์ที่มันไม่เหมือนกันเนาะอาจจะดูแค่นี้ก็ได้ซึ่งข้อนี้ค่ะในส่วนที่มันไม่เหมือนกันที่กับโจทย์นะคะบางทีเราดูแค่นี้ก็ได้เนาะซึ่งโจทย์เขาพูดถึงคำว่าเลียวชินค่ะเลียวชินจะมีความหมายว่าพ่อแม่ค่ะเป็นการเรียกรวมกันทั้งพ่อและแม่เลียวชินนะคะเนาะดังนั้นข้อ1ค่ะこれは姉と妹の写真です姉นะคะ姉พี่สาว妹น้องสาวการที่เราใช้คำว่าพี่สาวน้องสาวค่ะเนาะการที่เราใช้คำว่า姉กับ妹ตรงนี้นะคะเนาะคำตรงนี้ค่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเลียวชินเพราะเขาไม่ได้เป็นพ่อแม่กันเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้คำว่าเคียวไดค่ะถ้าโจทย์ข้อนี้ด้านบนเป็นเคียวไดนะคะ ซึ่งเคียวไดจะมีความหมายว่าพี่น้องนะคะ เราก็สามารถตอบข้อ1ได้เนาะ นะข้อ1ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เป็นคำตอบที่ไม่ได้ถูกต้องเนาะ ส่วนข้อ2ค่ะ ข้อ2เหมือนกัน เขาใช้คำว่าอานิ อานิพี่ชาย เขาใช้คำว่าอานิค่ะ อานิพี่ชาย โอโตโตะน้องชายนะคะ การพูดถึงพี่ชายน้องชายค่ะ ก็จะต้องเป็นสายสัมพันธ์ของเขาก็คือเป็นพี่น้องกัน ก็ต้องใช้คำว่าเคียวไดนะคะ ข้อ2ตัดทิ้งได้เลย ส่วนข้อที่3ค่ะ จิจิฮะฮะ จิจิฮะฮะ ความสัมพันธ์พ่อแม่เราจะเรียกว่า เลียวชิน ดังนั้นข้อนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะ จะเป็นข้อที่3 ส่วนข้อ4ค่ะ โซฟุ กับโซโบนะคะ โซฟุ ตาปู่ โซโบ ย่ายายนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเรียกความสัมพันธ์ที่แบบปู่ย่าตายาย เราจะเรียกว่าโซฟูโบค่ะ โซ ฟุ โบนะคะ เนาะ จะมีความหมายว่า ปู่ย่าตายายนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยเป็นข้อที่2เนาะ 32 ค่ะ ข้อที่ 32 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ โจทย์กับคำตอบที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีบางส่วนที่เหมือนกันเนาะ โคโนดันซึวะ ด้านล่างก็เหมือนกัน โคโนดันซึวะ ต่างกันแค่ว่าคำศัพท์ที่ให้มาด้านหลังไม่เหมือนกัน เราต้องหาว่าข้อไหนใน 1 2 3 4 เนี่ย ข้อไหนตรงกับความหมายตรงกับโจทย์ด้านบนที่สุดนะคะ ซึ่งข้อนี้ค่ะ เขาพูดถึงว่า โคโนดันซึวะ ยาซาชิเดส นะคะ ยาซาชิจะมีความหมายอยู่2ความหมายอยู่ที่ว่าเขาจะใช้คันจิตัวไหน จะเป็นยาซาชิที่จะมีความหมายว่าง่าย หรือยาซาชิที่มีความหมายว่าใจดีก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราใช้กับรูปประโยคแบบไหน แต่ข้อนี้ค่ะ เราใช้ในเรื่องของกับการเต้น โคโนดันซึนะคะ การเต้นเนี่ยนะคะ ดังนั้นการเต้นค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความใจดี มันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับความยากง่ายนะคะ เอ้ย เป็นท่าเต้น เป็นลายเต้นที่แบบดูง่ายๆ ดูสบายๆนะคะ ดังนั้นค่ะ โคโนดันซึวะยาซาชิเดสนะคะ จะมีความหมายว่าการเต้นเนี่ย มันง่ายนะคะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย มันยาซาชิมากนะคะ ดังนั้นเราลองมาดูความหมายค่ะ ขั้นตัน ให้เราดูเลยว่าความหมายที่มันตรงกับคำว่ายาซาชินะคะ ข้อแรกค่ะ คันตัน คันตันในที่นี้จะมีความหมายว่าง่าย ง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ นะง่ายๆไม่ซับซ้อน เหมือนเซนเซจะเขียนซับซ้อนผิดใช่ไหมคะ ซับซ้อน โอเค ส่วนข้อที่2ค่ะ ข้อที่2โคโนดันซัว ไทเฮงเดสนะอ๋อเมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วนี่ ตรงกันเลยง่ายไม่ซับซ้อนนะคะอ่ะถูกต้องเนาะคำตอบเลยเป็นข้อ1เราลองมาดูความหมายข้อ2ค่ะไทเฮนค่ะไทเฮนเดสเนะที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลย ซึ่งไทเฮนตรงนี้ค่ะจะมีความหมายว่าแบบลำบากหน่อยนะนะคะ จะเป็นสำนวนที่คนญี่ปุ่นใช้แบบในการเห็นใจใครสักอย่างหนึ่งสักคนหนึ่งนะคะเนาะอุ้ยเขาทำงานหนักมากทำงานวันละ10ชั่วโมงอะไรเงี้ยอุ้ยแล้วเราเห็นใจเอ้ยเขาต้องไปเรียนทุกวันเลยนะอุ้ยเราเห็นใจจังเลย กรณีแบบนี้ค่ะ เราใช้คำว่าไทเฮนเดสเนะในการเห็นใจได้เหมือนกันเนาะส่วนความหมายของเขาแปลว่าลำบากนะคะ ทาโนชิค่ะทาโนชิจะมีความหมายว่าสนุกค่ะ สนุก ดังนั้นมันไม่ตรงกับคำว่า ยาซาชิเลยนะคะยาซาชิง่ายทาโนชิสนุก ดังนั้นตัดทิ้งได้เลยเนาะข้อ3ค่ะซึมาราไนค่ะซึมาราไนจะมีความหมายว่าน่าเบื่อนะคะ ไม่ตรงกันเลยเนาะดังนั้นคำตอบเลยเป็นข้อ1นะคะ ข้อที่32ค่ะ服を洗濯しましたนะคะ服を洗濯しましたจะมีความหมายว่าอ๋อซักผ้าค่ะซักผ้าแล้วซักผ้าเรียบร้อยแล้ว服を洗濯しましたดังนั้น เราต้องมาหาความหมายที่มันตรงกับคำว่าฟุคุนะคะ บางทีเราใช้กวาดสายตาดูก็ได้ค่ะว่า อ๋อ ตรงนี้มันเหมือนกับโจทย์หมดเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ สนใจคำที่อยู่ด้านหลังโอะเลยว่าคำไหนที่มันค่อนข้างคล้ายๆกับคำว่าเซนตัคุนะคะ ซึ่งเซนตัคุจะมีความหมายว่าซักผ้านะคะซักผ้าคำแรกค่ะคิมาชิตะคิมัสตรงนี้นะคะคิมาชิตะตรงนี้จะมีความหมายว่าใส่ค่ะ ใส่สวมใส่นะคะใส่หรือสวมเนาะดังนั้นความหมายไม่ตรงกัน เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ ส่วนข้อ2ค่ะนุกิมาชิตะนุกิมัสค่ะ จะมีความหมายว่าถอด ตัดทิ้งเหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซักเลยนะคะเนาะส่วนข้อ3ค่ะวาตาชิมาชิตะวาตาชิมาชิตะนะคะ จะมีความหมายว่าข้ามค่ะ การข้ามนะคะ ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ตัดทิ้งได้เหมือนกันเนาะ ข้อสุดท้ายค่ะ อะไรมาสตะอะไรมัสตรงนี้นะคะ จะมีความหมายว่าล้างค่ะ ล้าง ถ้าเราสังเกตดีๆ ความหมายค่อนข้างเหมือนกันนะคะ การซักกับการล้างเนาะ ดังนั้นเราได้คำตอบแล้ว จะเป็นข้อที่ 4 นะคะ ข้อ 2 ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 35 กับข้อ 36 เรามาดูที่ข้อ 34 กับข้อ 35 นะคะ เรามาดูที่ข้อ 34 ก่อนこの部屋は暗いですねนะคะ คือเหมือนเดิมเนาะ พยายามหาคำที่มันไม่เหมือนกับโจทย์ด้านล่างนะคะ ซึ่งเรากวาดสายตาเรารู้ได้ทันทีเนาะ สิ่งที่มันต่างกันมันเป็นแค่นี้ค่ะ อยู่แค่นี้เลยนะคะ ในทุกๆข้อเนาะ ดังนั้นเราต้องหาความหมายที่มันสอดคล้องกัน คือไรค่ะ คือไรจะมีความหมายว่ามืดค่ะ นะ ดังนั้นคำแรกค่ะ อาคารุย อาคารุยจะมีความหมายว่าสว่าง ดังนั้นตัดทิ้งได้เลย ไม่ตรงกันนะคะ อาคารุคุไน อาคารุคุไนตรงนี้นะคะ เป็นการผันรูปปฏิเสธของ อาคารุย อาคารุยค่ะ สว่าง ผันเป็นรูปปฏิเสธ adjective อีกค่ะ ตัดอีเติมคุไนเข้ามา จะมีความหมายเป็นการปฏิเสธทันที จากสว่างจะมีความหมายว่าไม่สว่างค่ะ ดังนั้นข้อ 2 เราได้คำตอบแล้วนะคะ ตรงกันเนาะ คำว่ามืดกับไม่สว่างความหมายเขาสอดคล้องกัน ส่วนข้อ 3 ค่ะ ชิซึกะ ชิซึกะจะมีความหมายว่าเงียบ เงียบสงบนะคะ จะใช้กับธรรมชาติก็ได้นะคะ ถ้าใช้กับในเรื่องของธรรมชาติก็จะเป็นแบบเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ไม่มีคนพลุกพล่านสักเท่าไหร่ ถ้าใช้กับการบอกนิสัยคนค่ะ เนาะ ถ้าเราใช้บอกว่าเฮ้ยคนนี้ชิซึกะนะ ก็จะมีเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเรียบร้อย อาจจะเป็นคนเงียบ เป็นคนสุขุมนะคะ ส่วนข้อ 4 ค่ะ เขาใช้ในการปฏิเสธนะคะ โดยการเติมจะไนเข้ามาเนาะ ปฏิเสธ adjective นะ เราเติมจะไนได้เลยนะคะ ชิซึกะเงียบค่ะ ชิซึกะจะไนนะคะ จะมีความหมายว่าไม่เงียบไม่ได้สงบเนาะ ดังนั้นข้อนี้เลยเป็นข้อที่ 2 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 35 ข้อที่ 35 นะคะ ลีซังวะโมริซังนิเพนโอคาชิมาชิตะนะคะ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้เราอาจจะต้องดูทั้งประโยคดีๆนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าลีซัง ลีซัง ให้ปากกาแก โมริซังยืมนะคะ ให้โมริซังยืมปากกานั่นแหละเนาะ ลีซังเป็นคนให้โมริซังยืมนะคะ ดังนั้นเราลองมาดูโจทย์ที่เหมือนกันเนาะ ข้อแรกค่ะ ลีซังวะโมริซังนิเพนโอ คาริมาชิตะ ข้อนี้จะมีความหมายว่าลีซัง เป็นคน ขอยืมปากกาจาก โมริซังค่ะ ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่า ลีซังเนาะสมมติว่านี่ลีซังนะคะ บางทีเราสับสนเนาะ เราอาจจะวาดรูปก็ได้นะคะ แล้วบอกไปว่าลีซังนะคะ ลีซัง ให้ปากกาแก ให้ปากกาให้ยืมปากกาแกกับ โมริซังนะคะ คนนี้เป็นโมริเนาะ ลีซังให้โมรินะคะ แต่ข้อ1ค่ะ ข้อ1เขาดันบอกว่าโมริซังต่างหากเป็นคนไปขอยืมปากกา ลูกศรมันกลับด้านนะคะ เนาะ ลูกศรมันเป็นแบบ ลีซังกลายเป็นคนไปขอยืมนะคะ ไม่ใช่คนให้ยืม ดังนั้นข้อ1ตัดทิ้งได้เลย ส่วนข้อ2ค่ะ โมริซังวะลีซังนิเพนโอคาริมาชิตะนะคะ โมริซังเนี่ยนะคะ เป็นคนไปขอยืม ปากกามาจากลีซัง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องเลยเป็นข้อที่2นะคะ ส่วนข้อ3ค่ะลีซังวะ โมริซังนิเพนโอโมไรมาชิตะลีซัง ขอได้รับนะคะปากกามาจากโมริซัง เนาะแต่ความจริงแล้วลีซังเป็นคนให้ยืมค่ะ ให้โมริซังยืม ข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อ4ค่ะ บางทีอาจจะมีคนสับสนกับข้อ4เนาะโมริซังはリซังにペンをもらいましたนะคะ ก็คือโมริซังเนี่ย ได้รับปากกามาจากลีซัง ซึ่งมันอาจจะใกล้เคียงกันกับโจทย์ข้อนี้เนาะ แต่เหมือนที่บอกไปค่ะ เราจะต้องหาคำตอบที่มีความหมายใกล้เคียงที่สุดนะคะ เนาะ ซึ่งข้อนี้เราพูดถึงการยืม การขอยืม การให้ยืม คาริมัส คาริมัส นะคะ แต่ข้อนี้ค่ะ เรา ข้อที่4จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการให้ไปเลย หรือว่าการได้รับอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นการให้ขาดนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะใช้คำว่าโมไลมัสค่ะ บางทีเขาอาจจะต้องควบคู่กับคำว่า あげますนะคะ บางทีเราดูความหมาย เอ๊ะ มันก็ได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่ได้ตรง 100% นะคะ เพราะว่าโจทย์ที่ให้มาเขาเป็นการให้ยืม การขอยืม การให้ยืม แสดงว่ามันจะต้องมีการคืนสิ่งของนั้นให้อยู่ แต่ถ้าเป็นโมไดมัส อาเกมัสค่ะ เป็นการให้หรือว่าได้รับ บางทีเราได้มาเราอาจจะไม่ต้องคืนก็ได้นะคะ เนาะ เราอาจจะต้องดูในเรื่องของความหมายคำศัพท์ให้ดีนะคะสำหรับ part นี้